เหตุใดคนไทยเรียกชาวตะวันตกผิวขาวว่า ฝรั่ง คำนี้มีพัฒนาการมาอย่างไร ที่มาของคำว่า ฝรั่ง ในสังคมไทยต้องสืบย้อนกลับไปถึงยุโรปในยุคกลางช่วงปลายศตวรรษที่ ห้า คำนี้เกี่ยวพันโดยตรงกับบรรพชนของชาวยุโรปกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า ชาวแฟรงค์ แฟรงค์ กลุ่มชาติพันธุ์เยอรมัน Germanic People ผู้พูดภาษาตระกูลเยอรมันโบราณสำหรับชาวแฟรงค์ใช้สำเนียงแบบตะวันตก Western Germanic Language ซึ่งจะกลายเป็นรากฐานของภาษาอังกฤษ เยอรมันและดัตช์ในเวลาต่อมา ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ หกถึงแปด อาณาจักรของชาวแฟรงค์แผ่ขยายจนครอบคลุมไปทั่วพื้นที่ต่างๆในทวีปยุโรปโดยเฉพาะในสมัยของชาเลอมายอ ชาเลแมกเน่ มีพื้นที่ตั้งแต่ประเทศฝรั่งเศส อิตาลีทางตอนเหนือเยอรมนีและยุโรปตอนกลางในปัจจุบันชนชาติอื่นทั้งในยุโรปส่วนที่เหลือและดินแดนใกล้เคียงจึงเรียกผู้คนในดินแดนแถบนี้ว่า ชาวแฟรงค์นั่นเอง ช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เกิดสงครามศาสนาหรือสงครามครูเสด Crusade War ระหว่างชาวคริสต์หลากหลายเชื้อชาติจากยุโรปและชาวมุสลิมในตะวันออกกลาง มีจุดประสงค์เพื่อแย่งชิงนครศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็ม เจรูซาเล็ม ในสงครามที่กินเวลากว่า สองร้อย ปีนี้ชาวมุสลิมเรียกขานชาวยุโรปผิวขาวที่ทำสงครามกับพวกเขาว่า ฟราน หรือ ฟอรันจิ ฟราน ในภาษาอาหรับซึ่งมาจากคำว่าแฟรงค์แม้ว่าชนชาติที่รบกับพวกเขาในเวลานั้นจะประกอบด้วยหลายชาติพันธุ์ทั้ง ฝรั่งเศสนอร์มันเยอรมันอังกฤษหรืออิตาเลียนก็ตาม ที่มาเกี่ยวกับความเข้าใจของชาวมุสลิมอาหรับที่ว่า ชาวยุโรปผิวขาวในสงครามครูเสดคือชาวแฟรงค์เกิดจากชาวอาหรับเคยติดต่อกับดินแดนยุโรปฝั่งตะวันตกในช่วงที่ชาวแฟรงค์เรืองอำนาจ ทำให้พวกเขาจดจำชาวยุโรปฝั่งนั้นว่า ชาวแฟรงค์หรือฟราน โดยเป็นคนละกลุ่มชาวยุโรปฝั่งตะวันออกอันเป็นที่ตั้งของจักรวรรดิไบเซนไทน์ Byzantine Empire หรือโรมันตะวันออกซึ่งชาวอาหรับถือว่าเป็นชาวโรมันหรือชาวกรีก ฟราน หรือฟอรันจิจึงกลายเป็นคำเรียกหลักที่ชาวมุสลิมอาหรับเรียกชาวยุโรปตะวันตกและเหล่านักรบครูเสด คำนี้แพร่หลายไปยังชนชาติอื่นๆทางตะวันออกที่มีการติดต่อกับชาวอาหรับ ก่อนเกิดพัฒนาการทางภาษาและการออกเสียงที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละท้องถิ่น เช่น ฟารัง ฟาราง หรือฟรังในภาษาเปอร์เซีย ฟิรานจี ฟีรังจิ ในภาษาฮินดู บาลัง บาราง ในภาษาเขมรและ ฝรั่ง ในภาษาไทยนั่นเอง สำหรับฝรั่งในภาษาไทยสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากฟารังหรือฟรังในภาษาเปอร์เซียจากการติดต่อของพ่อค้านักเดินทางในสมัยโบราณ ซึ่งทั้งชาวมุสลิมอาหรับและเปอร์เซียล้วนมีบทบาททางการค้ากับดินแดนและรัฐโบราณต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่สมัยอยุธยาและอาณาจักรโบราณยุคก่อนหน้านั้น เป็นผลจากการค้าทางทะเลที่เฟื่องฟูในแถบนี้ก่อนการมาถึงของชาวยุโรปหลายศตวรรษ พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้คำจำกัดความของ ฝรั่ง ว่าหมายถึง ชนชาติผิวขาว อย่างไรก็ตามมีการใช้คำว่า ฝรั่งดำ เพื่อเรียกชาวยุโรปหรืออเมริกันเชื้อสายแอฟริกันด้วย โดยคำนี้เกิดขึ้นช่วงสงครามเวียดนาม เมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ประจำการอยู่ในประเทศไทยมีคนอเมริกันผิวดำรวมอยู่ด้วย คนไทยยังนำฝรั่งไปประกอบคำเรียกสิ่งต่างๆที่มีที่มาจากคนผิวขาวเช่นมันฝรั่ง โปเตโต้ ผักชีฝรั่ง สติงวีด หมากฝรั่ง เชวิงกัม หรือแม้แต่ฝรั่ง กวาว่า ที่เป็นผลไม้ก็ถูกเรียกตามผู้นำเข้าที่เป็นพ่อค้าชาวโปรตุเกสเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้วในสมัยอยุธยาส่วนฝรั่งขี้นกเป็นคำแสลงจากภาษาลาวสำหรับใช้ในเชิงดูหมิ่นคนผิวขาว โดยเชื่อมโยงกับขี้นกที่เป็นมูลสีขาวของนกนั่นเอง